ตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชา
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชานะคะเรียนสุเมธาพิชัยรัตน์และก็คุณศศิพรปานิกบุตรสวัสดีค่ะคุณศศิพรค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุเมธาค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังนะคะ
ค่ะ
ก็พบกันเป็นประจำทุกวันพุธนะคะ สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณ รายการตามเส้นทางประโยชน์สุขของประชา เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะหรือสำนักงานกปรกับสถานีวิทยุจสร้อยเราก็ได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับความคืบหน้าความก้าวหน้าของโครงการอันเนื่องมาจากพระดำริแนวพระราชดำริและก็หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ อืม ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็การขับเคลื่อนการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในภาคส่วนต่างๆนะคะก็มีการนำเสนอมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
อืม ค่ะ ใช่นะคะโดยเฉพาะเรื่องของการขับเคลื่อนการพัฒนาตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในภาคเกษตรและชนบทนะคะซึ่งเป็นความรับผิดชอบของทางสำนักงานกปรแล้วก็อีกหลายๆหน่วยงานที่มาร่วมกันบูรณาการทำงานร่วมกันนะคะโดยเฉพาะเจ้าของพื้นที่เองนั่นก็คือกระทรวงมหาดไทยนะคะเรามีโอกาสได้ไปเรียนสนทนากับท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทยคุณณัฐพงศ์สิริชนะนะคะท่านพูดถึงความสำคัญแล้วก็แนวทางในการขับเคลื่อนเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เนื่องจากมหาดไทยมีการปรับเปลี่ยนผู้ว่าการจังหวัดและนายอำเภอจำนวนมากนะครับเราก็จะมีโครงการหนึ่งที่เราอยากจะพาผู้บริหารของเราเนี่ยนะครับให้ไปศึกษาดูงานนะครับนอกจากที่จะมาประชุมชี้แจงอะไรกันแล้วเนี่ยคือคือของอย่างนี้ต้องไปดูจริงดูจริงแล้วก็สัมผัสด้วยตนเองจริงแล้วก็จะกลับมานะครับโดยเฉพาะผู้นำตรงนี้เราไม่ได้หมายถึงเฉพาะผู้ว่าการจังหวัดนายอำเภอนะครับเราอยากถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องที่อะไรไปซึ่งเราคิดว่า ยุทธศาสตร์ที่หนึ่งเนี่ยคงจะต้องมียุทธศาสตร์มีงบประมาณในการที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยนะครับใช้เงินเนี่ยผมว่าปีละสักห้าสิบล้านถึงร้อยล้านทุกปีเนี่ยอย่างต่อเนื่องเนี่ยสัก สี่ห้า ปีเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะเปลี่ยนประเทศไทยไปได้นะครับเราคิดว่าอันนี้เป็นความสำคัญที่เราจะต้องต้องเปลี่ยนวิธีคิดคนของเรานะครับสิ่งที่เราดูกันไปหลายๆคนเนี่ยดูไปแต่ว่ามันคงไม่ไม่ไม่เห็นของจริงเหมือนกับที่เราไปสัมผัสนะครับผมอยากให้ให้ได้ไปสัมผัสดูว่าชาวบ้านแล้วเราต้องฟังชาวบ้านเล่าให้ฟัง คือถ้าราชการไปพูดเนี่ยมันก็เหมือนกับ เวลาราชการพูดเพราะราชการไม่ได้ทำ แต่ชาวบ้านก็เป็นคนทำ ชาวบ้านที่เป็นคนทำแล้วชาวบ้านสอนชาวบ้านให้ฟังเนี่ยเราจะรู้ว่าเขารู้จริงแล้วเขาทำได้เองนะครับเขาจะพูดด้วยความภาคภูมิใจเป็นวิทยากรที่ไม่ต้องมามีการจัดตั้ง ใช่ไหมครับราชการเองเนี่ยก็ควรจะไปฟังประชาชนบ้างฟังว่าชาวบ้านแก้ปัญหาของเขาอย่างไรเพราะเราต้อง เวลาทำงานเนี่ยนะครับคนที่จะเป็นครูด้วยกันดีที่สุดก็คือชาวบ้านสอนชาวบ้าน มากกว่าราชการจะไปสอนชาวบ้าน สำคัญที่ถ้าเราเปลี่ยน mindset ของเรานะครับแล้วเราทุกอย่างเดี๋ยวนี้นะครับการ top down ลงไปเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จแล้วล่ะ แม้กระทั่งโครงการมาตรการที่สี่ภัยแล้งของรัฐบาลเดี๋ยวนี้นะครับเราก็ให้ประชาชนคิดเองทำเองได้ใช้รูปแบบทีมประเทศไทยแล้วก็ชาวบ้านจะต้องคิดเองตัดสินใจเอง นะครับว่าจะปลูกพืชอะไรทดแทนยังไงหาตลาดยังไง เพราะราชการคงไม่สามารถจะไปดูแลหรือไปบังคับชาวบ้านได้ทุกอย่างต้องทำด้วยความสมัครใจ อะไรก็ตามถ้าชาวบ้านเขาสมัครใจแล้วระเบิดจากข้างในสอดคล้องกับหลักภูมิสังคมเริ่มจากจุดเล็กทำตามหลักขั้นตอนมองอย่างองค์รวมนะครับขาดทุนคือกำไรสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมเชื่อมั่นว่าถ้าชาวบ้านเขาคิดเองทำเองเขาจะแก้ปัญหาของตัวเองได้ชาวบ้านเขารู้ครับว่าเขาจะแก้ปัญหาของเขาอย่างไรเราต้องให้โอกาสเขา นะครับแล้วสิ่งเหล่านี้ก็คือการสอนประชาธิปไตยทางตรง อยากให้ประชาชนเข้าใจว่าประชาธิปไตยที่ถูกต้องเนี่ยคืออะไรอย่างไรนะครับการมีส่วนร่วมของประชาชนราชการต้องมาเป็นเพียงผู้สนับสนุนนะครับ ที่จะอำนวยความสะดวกเสนอแนะให้องค์ความรู้เพิ่มเติมเท่านั้นนะครับแต่เราต้องไม่ไปก้าวล่วงการตัดสินใจของประชาชนแต่ขณะเดียวกัน การตัดสินใจของประชาชนอะไรที่มันมากเกินไปที่ไม่พอดีเนี่ย ทีมประเทศไทยนะครับหรือทีมประชารัฐเนี่ยก็จะต้องลงไปชี้แนะนะครับอะไรก็อย่าไปไม่ใช่ว่าความต้องการน้ำมีไม่รู้จบอย่างเงี้ยนะครับไอ้อย่างเงี้ยก็คงเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าอะไรที่มันจะ ทางสายกลางเนี่ยพอเพียงจริงๆเนี่ยมันจะทำอย่างไรเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นการตึงบอกว่าการทำงานต้องเป็นการทำงานเป็นภาคีเครือข่ายทีมประเทศไทยตั้งแต่ภาคราชการภาคเอกชนภาคประชาชนปราชญ์ชาวบ้านนะครับต้องทำงานร่วมกันครับทุกโครงการต่อไปนี้เนี่ยในส่วนของมหาดไทยเองเนี่ยก็จะมีทีมประเทศไทยที่เดินลงไปทั้งภาคประชาชนภาคเอกชนนะครับปราชญ์ชาวบ้านผู้นำเกษตรกรทั้งหลายต่างๆนะครับตอนนี้เราจะใช้รูปแบบนี้นะครับเพราะว่าเราเชื่อว่ามัน เดินคนเดียวนะครับมันหนาวนะครับแต่ถ้าเดินเป็นทั้งทีมเนี่ยมันก็จะมีคนช่วยประคับประคองไปด้วยกันได้นะครับ หลังจากที่รัฐบาลได้กำหนดเรื่องการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ประเทศด้วยการกำหนดยุทธศาสตร์เศรษฐกิจพอเพียงนะครับแล้วก็ได้มีการแต่งตั้ง คณะอนุกรรมการทั้งหมดหลายชุดนะครับโดยชุดที่หนึ่งเนี่ยเป็นอนุกรรมการทางด้านการเกษตรนะครับในส่วนนี้นี่ทางมหาดไทยก็ได้ร่วมกับทางสำนักงาน ประสานงานโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปรนะครับในการขับเคลื่อนซึ่งได้มีการดำเนินงานคืบหน้ามาเป็นลำดับนะครับโดยทางอนุกรรมการชุดนี้เนี่ยได้ร่วมกับทางสกวนะครับหรือสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาตินะครับแล้วก็ทางสถาบันปิดทองหลังพระนะครับเรามาจัดการในการดำเนินการเอาแนวทางหลักทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยที่จะนำไปสู่การปฏิบัติในเรื่องของการเกษตรนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเราได้จัดทำคู่มือ นะครับเพื่อที่จะทำคู่มือให้กับทางพี่น้องประชาชนในระดับหมู่บ้านตำบลเนี่ยในการจัดทำคู่มือแนวทางในการขับเคลื่อนได้อย่างไรนะครับซึ่งหลักการง่ายๆของเราก็คือว่าเราจะใช้บนฐานความรู้นะครับซึ่งหลักทรงงานข้อที่หนึ่งของพระองค์ท่านก็คือการศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบนะครับเราก็มีการจัดเก็บข้อมูลของชาวบ้านแล้วก็คืนข้อมูลตรงนี้ให้กับชาวบ้านชาวบ้านก็จะรู้ข้อมูล ของตนเองนะครับจากบัญชีครัวเรือนเนี่ยก็จะนำไปสู่การรู้สถานะของตัวเองว่าการทำพืชเกษตรเนี่ยมีต้นทุนเท่าไหร่มี ปุ๋ยเท่าไหร่มีสารเคมีเท่าไหร่แล้วเราก็จะเกิดความคิดได้ว่าจะทำอย่างไรหรือถ้าจะเป็นข้อมูลเรื่องแหล่งน้ำก็จะรู้ว่าแหล่งน้ำเรามีแค่ไหนเรามีอย่างไรแล้วเราสร้างอ่างเก็บน้ำไว้แล้วเราไม่ได้ใช้ประโยชน์ยังไงหรือมีพื้นที่เพาะปลูกต้องการขยายพื้นที่อย่างไรจะทำอย่างไรได้นะครับ มันก็จะเป็นการคืนข้อมูลก็จะทำให้ประชาชนเกิดความรู้ตรงนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นเนี่ยก็จะใช้หลักของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมาดำเนินการในการแก้ไขปัญหาของตัวเองนะครับตรงนี้ก็คือเป็นหลักการกว้างๆนะครับขณะนี้เนี่ยในการขับเคลื่อนเนี่ย ทางอนุชุดที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็ได้อนุมัติกรอบวงเงินงบประมาณไว้แล้วนะครับก็เป็นเรื่องของการชี้แจงทำความเข้าใจซึ่งในวันนี้เนี่ยก็ได้มีการประชุมแล้วก็เห็นว่าจุดสำคัญเนี่ยก็คือคน นะครับเราจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดของคนนะครับของชาวบ้านของข้าราชการนะครับโดยเฉพาะนายอำเภอผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับให้ให้เกิดความเข้าใจในเรื่องการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนนะครับทำยังไงที่จะให้มันใช้หลักการที่เรียกว่าระเบิดจากข้างในแล้วก็หลักภูมิสังคมเนี่ยมาปฏิบัติได้จริงนะครับซึ่งหลักเหล่านี้เนี่ยเราก็คิดว่านอกจากก็จะใช้วิธีการที่เรียกว่าเราจะมีกรณีตัวอย่างและวิธีการเนี่ยให้แบบง่ายๆที่ประสบความสำเร็จและที่ชาวบ้านเขาทำแล้วเหมือนกับชาวบ้านสอนชาวบ้านมาเล่าให้กับ ทั้งส่วนราชการแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับซึ่งเราจะทำงานต่อไปเนี่ยเราก็เรียกว่าเหมือนแบบทีมประเทศไทยก็คือหรือทีมประชารัฐนะครับก็มีทั้งภาครัฐภาคประชาชนภาคเอกชนนะครับแล้วก็เกษตรกรเนี่ยเรามาทำงานร่วมกันนะครับ หลังจากที่ เราได้มีการศึกษาข้อมูลแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีการจัดทำแผนงานโครงการนะครับเราก็จะในก่อนขั้นตอนก่อนทำแผนงานโครงการเนี่ยเราก็จะ ให้ ชาวบ้านเนี่ยมาศึกษาเรียนรู้จริงที่โครงการปิดทองหลังพระนะครับซึ่งเราคิดว่าการพาข้าราชการพาผู้นำผู้นำเกษตรกรเนี่ยไปศึกษาข้อมูลจริงเนี่ยนะครับก็จะทำให้เกิดความตระหนักรู้อย่างแท้จริงนะครับว่า แนวทางที่ปฏิบัติได้จริงเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับชาวบ้านก็จะเริ่มไปคิดได้นะครับแล้วก็จะไปทำแล้วก็จะเกิดการขยายผลนะครับเพราะฉะนั้นงานของเราเนี่ยก็จะไม่ให้ความสำคัญกับผลผลลัพธ์ของโครงการหรือเอาพุตของโครงการที่ว่าได้มีการจัดฝึกอบรมทำกระบวนการแผนชุมชนจัดเก็บข้อมูลไอ้ตรงนั้นแค่นั้นจบ ไม่ใช่ ความต้องการของเราก็คือต้องการเอาคำก็คือว่าประชาชนมีชีวิตกินดีอยู่ดีพออยู่พอกินแก้ปัญหาของเขาจากหลักของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวคำตอบสุดท้ายก็คือว่าประชาชนได้อะไรประชาชนกินดีอยู่ดีได้อย่างไรนะครับจากหลักของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับนั่นคือเป้าหมายสุดท้ายนะครับ ครับงานงานนี้มันจะต่างกับงานของระบบราชการปกติถ้างานของระบบราชการปกติก็จะเรียกว่า top down ก็คือสั่งจากข้างบนลงมาข้างล่างแต่งานนี้นะครับเราเรียกว่าระเบิดจากข้างในนั่นก็คือหมายความว่าชาวบ้านจะต้องเรียนรู้วิเคราะห์สังเคราะห์ปัญหาของตนเอง นะครับจัดเก็บข้อมูลแล้วก็มาสังเคราะห์วิเคราะห์ปัญหาของตนเองจากโดยใช้ข้อมูลบนฐานความรู้แล้วก็มาคิดวิธีแก้ไขปัญหาของตัวเองโดยราชการจะเป็นคนสนับสนุน นะครับองค์ความรู้ให้แต่คนลงมือทำเนี่ยคือชาวบ้าน เช่นถ้ามีการก่อสร้างหรือการปรับปรุงวางท่อส่งน้ำอะไรเนี่ยเราก็จะไม่ให้งบเป็นการจ้างเหมาแต่ชาวบ้านจะต้องลงแรง เองราชการจะซื้อสนับสนุนให้แต่เพียงวัสดุ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าชาวบ้านไม่อยากได้ ไม่ลงมือทำ ก็ไม่ต้องทำรอต่อไป เราเชื่อว่าในจำนวน เจ็ดแปดหมื่น หมู่บ้านของเราเนี่ยปีนี้เราจะเปิดโครงการประมาณ สองหมื่น หมู่บ้านเราก็จะเลือกเฉพาะหมู่บ้านที่มีความพร้อมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าชาวบ้านยังไม่พร้อม จะ จะเป็นผู้ขออย่างเดียวนะครับเราก็คิดว่าคงไม่ใช่การแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนนั่นแสดงว่าท่านยังอยากจะรอรับใช่ไหมครับแต่เราอยากจะให้ท่านเปลี่ยนจากรับเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นคนลุกขึ้นมาทำเองช่วยเหลือตนเองนะครับนั่นคือหัวใจสำคัญเพราะถ้าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยเราก็คงแก้ไขปัญหานี้อย่างยั่งยืนไม่ได้เราก็จะแก้ไขปัญหาแบบเดิมๆนะครับพอโครงการนี้หมดไปแล้วก็ถ้าเกิดชำรุดทรุดโทรม เสียหายก็ต้องรอราชการมาซ่อมแต่ถ้านี้เป็นโครงการของเขาเองเขาทำกับมือแบกปูนแบกทรายนะครับก่อนจะทำฝายเองแล้วก็รู้ว่าจะเอาน้ำไปใช้ประโยชน์อะไรเองเขาจะเห็นคุณค่าของน้ำ เห็นคุณค่าของสิ่งที่เขาทำขึ้นนะครับเห็นคุณค่าของสิ่งที่เขาคิดนะครับเขาจะเป็นเจ้าของตนเองนะครับเพราะฉะนั้นเราอยากจะทำให้คนของเราเนี่ยนะครับ ลุกขึ้นมานะครับแล้วก็ดำเนินชีวิตบนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมีภูมิคุ้มกันบนฐานความรู้นะครับ ถามว่าทำไมถึงต้อง ชาวบ้านต้องเลือกหนทางนี้นะครับผมว่าหนทางนี้เป็นหนทางเดียวที่จะรอดได้ ถามว่าทำไมผมพูดเช่นนี้นะครับโดยประสบการณ์เนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างสมัยผมเป็นรองผู้ว่าการจังหวัดสงขลาผู้ใหญ่เสหมู่ที่สี่บ้านน้ำขาว นะครับตอนนั้นเนี่ยมีโครงการของรัฐบาลในเรื่องของโครงการจำนำข้าวถูกไหมครับแต่ชาวบ้านก็บอกว่าถึงทำข้าวในเชิงพาณิชย์แล้วเนี่ยเขาก็ยังขาดทุนอยู่ดี นะครับก็เลยมานั่งคุยกันนะครับผมก็เลยเสนอก็บอกว่ามันมีโครงการเนี้ยทำกับสถาบันปิดทองหลังพระเป็นการนำองค์ความรู้ของพระองค์ท่านเนี่ยมามาครั้งแรกชาวบ้านก็คิดว่า ทางจังหวัดจะเอาเงินไปให้ใครมีนาหนึ่งไร่ก็จะให้เงินหนึ่งแสนซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เราก็ต้องอธิบายกันหลายรอบนะครับจากคนที่มาร่วมประชุมกันสี่ร้อยกว่าคนเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมีคนมาเข้าร่วมโครงการเนี่ยสามสิบคน นะครับเราพาไปศึกษาดูงานที่น่านแล้วจนชาวบ้านเขาได้เกิดความรู้ความเข้าใจนะครับว่าหลักการช่วยตนเองเนี่ยการพึ่งพิงตัวเองเนี่ยนะครับทำนาหนึ่งไร่อย่างไรปรับรูปแบบการทำงานอย่างไรสุดท้ายชาวบ้านกลับมาใช้เงินนิดเดียวนะครับใช้เงินแค่สองแสน นะครับจังหวัดให้เงินสนับสนุนไปเป็นเงินค่าน้ำมันนะครับ สองแสน บาทแล้วชาวบ้านก็ปรับที่แล้วเขาก็คิดเองของเขาว่าเขาจะปรับที่อย่างไรไปจนตอนหลังมาเนี่ยนะครับเขาเปลี่ยนจากผลิตนาเชิงพาณิชย์มาทำเป็นนาผลิตแปลงเมล็ดพันธุ์ข้าวเขาขายข้าวได้เกวียนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท โดยที่เขาไม่ได้สนใจเลยว่ารัฐบาลจะต้องมีโครงการประกันโครงการจำนำโครงการอะไรสารพัดโครงการเขาบอกว่าชาวบ้านเขาบอกเขาไม่สนใจนะครับเดี๋ยวนี้เขามีการจัดตั้งโกดังนะครับ เก็บเกี่ยวฟางข้าวมาทำเป็นพืชอาหารสัตว์ขายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวบ้านที่นั่นเนี่ยเขาก็จะมีความภาคภูมิใจโดยที่เขายืนยืนหยัดอยู่ได้โดยที่ มีภูมิคุ้มกัน นะครับไม่ว่าจะสถานการณ์จะปรับเปลี่ยนไปอย่างไรนะครับเขาก็สามารถจะอยู่รอดได้แล้วก็ก็เปลี่ยนจากการใช้สารเคมีมาใช้สารอินทรีย์นะครับเลี้ยงวัวปลูกข้าวปลูกอะไรไปนะครับต้นข้าวก็จะเดินเติบโตขึ้นโดยลดรายจ่ายของต้นทุนไปได้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ชาวบ้านที่ลงมือทำต้องขยันนะครับมีเงื่อนไขอย่างเดียวขยันคือถ้าเป็นคนขี้เกียจนะครับเลือกพูดกับเรานะครับเพราะคงเป็นไปไม่ได้นะครับเราอยากจะได้ เงินเยอะๆเหมือนชาวนาญี่ปุ่นแต่ถามไหมครับชาวนาญี่ปุ่นทำงานวันละกี่ชั่วโมง ทำงานวันละแปดชั่วโมงนะครับแต่ชาวนาไทยนี่ใช้วิธีการจ้างอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยแล้วเราอยากได้เงินสตางค์เยอะๆแบบญี่ปุ่นอดยากครับ นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีความจนในหมู่คนขยันนะครับก็ต้องฝากไว้ด้วยว่าถ้าอยากจะทำงานในเรื่องนี้เนี่ยก็ขอให้ให้ขยันอย่างเดียวนะครับแล้วก็ใช้พื้นที่ไม่เยอะใช้พื้นที่นิดเดียวนะครับบางคนใช้แค่สองไร่สามไร่เขาก็มีกินมีใช้ไปได้ทั้งปีนะครับเราไปดูเขาจดบัญชีครัวเรือนนะครับมีอยู่รายหนึ่งนะครับเขาปลูกดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองเนี่ยเขาปลูกได้รอบคันนาเนี่ยนะครับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ต้น เขาเก็บดอกได้วันละพันดอกดอกหนึ่งขายได้ประมาณบาท ยี่สิบบาทบาทเท่าไหร่บาทเศษๆเขาได้ละวันละได้ได้วันละพันนะครับไม่นับถั่วไม่นับพริกไม่นับอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราลองจดบัญชีครัวเรือนนะครับเราจะรู้ถึงรายรับรายจ่ายเป็นเรื่องสำคัญนะครับโครงการนี้นะครับมันคงไม่ใช่เป็นโครงการของราชการนะครับมันเป็นโครงการของพี่น้องประชาชนเพราะถ้าราชการคิด ประชาชนก็จะต้องมีความรู้สึกว่าไม่ใช่โครงการของตัวเองนะครับเราคิดสมัยนะครับว่าเป็นการทำงานร่วมกันในนามของทีมประเทศไทยก็คือเป็นการทำงานรูปแบบของ ทีมประชารัฐก็คือระหว่างประชาชนกับราชการบวกกับ องค์กรภาคเอกชนมาร่วมไม้ร่วมมือกันที่จะช่วยกันหาทางออกยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างมีเหตุมีผลมีภูมิคุ้มกันและก็อย่างยั่งยืนเป็นการทำงานร่วมกันทุกภาคีเครือข่ายนะครับเราไม่ใช่ทำไปเพื่อใครคนใดคนหนึ่งนะครับแต่เราทำโดยอาศัยภาคีเครือข่ายการทำงานแล้วอาศัยองค์ความรู้ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งในพระราชทานไว้ในหกมิติไม่ว่าเป็นดินน้ำเกษตรพืชพลังงานสิ่งแวดล้อมต่างๆเหล่านี้นะครับเอามาใช้นะครับเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเหมาะสมกับประเทศไทยเหมาะสมกับภาคการเกษตรแล้วก็ ได้มีการทดสอบเรียนรู้ปฏิบัติจริงมาแล้วแล้วเกษตรกรหลายรายก็ประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราจะลงมือทำหรือไม่ทำนะครับความสำคัญความสำเร็จอยู่ที่การลงมือทำหรือไม่ทำความความสำเร็จจะอยู่ที่การเปลี่ยนวิธีคิดนะครับถ้าเราจะเอาแบบวิธีคิดแบบลอกแบบฝรั่งมาใช้สารเคมีปลูกพืชเชิงเดี่ยวสุดท้ายมาก็ไปไม่รอดเนื่องจากว่าต้นทุนการผลิตมันจะสูงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนวิธีการทำงานเปลี่ยนวิธีคิดใหม่นะครับทำนาเสร็จแล้วไม่ใช่ไป เผาตอซังเราก็ต้องใช้วิธีการฝังกลบใช่ไหมครับไถขึ้นมาปลูกพืชหลังนานาไม่ใช่ว่า ปลูกไปสักสามครอบสามฤดูกาลอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีพักดินบ้างนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเราทำแล้วมันยังมีอยู่ปีหนึ่งเนี่ย ชาวบ้านทำนาได้แค่ฤดูกาลเดียวแล้วก็ต้องพักดินไปเพราะว่าน้ำท่วมพออีกปีถัดมาเนี่ยเข้ามาปลูกโดยที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยผลผลิต ข้าวได้มากกว่าร้อยถังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่านี่คือหลักธรรมชาติถ้าเราไม่รู้จักให้ดินมันพักบ้างเราจะเอาแต่กอบโกยกันอย่างเดียวเนี่ยนะครับสุดท้ายเราก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับมีบางช่วงเนี่ยบางบางจังหวัดเนี่ยในช่วงฤดูนั้นช่วงเร่งรีบเนี่ยถึงขนาดเปิดไฟ ดำนากันเลยนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือความละโมบนะครับเราต้องอยู่บนทางสายกลางนะครับอะไรที่ที่มันมากเกินไปหรือน้อยเกินไปเนี่ยมันก็ไม่เหมาะสมแล้วนะครับ
ค่ะนั่นก็เป็นเสียงของท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะคุณณัฐพงศ์สิริชนะค่ะส่วนในช่วงปลายปีกิจกรรม
ค่ะ
เฉลิมพระเกียรติเยอะแยะมากมายเลยนะคะคุณสศิพรก็อยากจะมาเชิญชวนแล้วก็ย้ำคุณผู้ฟังให้ไปร่วมงานนะคะมีหลายกิจกรรมเริ่มต้นจากกิจกรรมที่สวนหลวงรเก้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ เริ่ม ค่ะค่ะที่เป็นกิจกรรมต่อเนื่องที่สำนักงานกปรร่วมกับมูลนิธิสวนหลวงรเก้ามา
ค่ะ ค่ะ
ตลอดหลายปีที่ผ่านมานะคะก็
อืม
จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในช่วงเดือนธันวาคมเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาถึงสิบธันวาคมนะคะที่สวนหลวงรเก้าแต่ในส่วนของสำนักงานกปรที่รับผิดชอบเนี่ยเราเราดูแลแล้วก็จัดแสดงนิทรรศการและกิจกรรมต่างๆที่หอราชมงคล
ค่ะ อืม ค่ะศาสตร์พระราชาตามวิถีพอเพียง
นะคะ ก็จริงๆในงานนี้ชื่องานงานใหญ่เลยเนี่ยก็ชื่องานในพันไม้งามอร่ามสวนหลวงรเก้า
ค่ะ อ๋อค่ะอืม
นะคะ ทั้งหมดก็จะเป็นเรื่องของพันไม้เรื่องของกิจกรรมที่สวนหลวงดำเนินการร่วมกับหน่วยงานต่างๆในส่วนของสำนักงานกปรเองในปีนี้เนี่ยเรานำศาสตร์พระราชาตามวิถีพอเพียงไปนำแสดงในหอราชมงคล
ค่ะ
นะคะนอกจากนิทรรศการของศาสตร์พระราชาก็คือเอ่อศาสตร์พระราชาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระเจ้าพระบรมราชินีนาถแล้วก็สมเด็จเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเราก็จะมารวบรวมผลงานของพระองค์ท่านไว้ให้ประชาชนเข้ามาชมนะคะ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็จะมีกิจกรรมตางๆทั้งเรื่องของการประกวดร้องเพลง
อื่ม ค่ะ
การบรรยายพิเศษในเรื่องการถ่ายภาพนะคะแล้วก็การอบรมเรื่องอาชีพ
อ่าค่ะ อบรมอาชีพค่ะ
ค่ะนะคะซึ่ง
ทั้งสามกิจกรรมนี้
ทุกอย่างที่เข้ามาในงานไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะค่ะ
ค่ะแต่ว่าต้องลงทะเบียนล่วงหน้าไว้สักนิดหนึ่งนะคะ
ลงทะเบียนใช่ค่ะเพราะเรามีจำนวนจำกัด
ใช
ในเรื่องขอ่งอาชีพเนี่ยเราเอ่อสอนได้อาชีพละหนึ่งร้อยคนนะคะ
อืม ค่ะ
เรียนรู้แล้วเนี่ยเราก็มีปัจจัยการผลิตให้ด้วยนะคะก็เขาก็จะสามารถกลับไปทำลองทดลองทำได้ที่บ้านนะคะแต่ต้องลงทะเบียนตั้งแต่เรื่องของติดตาต่อยอดของม่วงมหาชนกนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะวันที่เจ็ด
เรื่องของทำไอศครีมน้ำเอ่อข้าวกล้องงอกนะคะเรื่องของการ
อ่า อันนี้ก็วันเดียวกันช่วงบ่ายค่ะ
ทำวัสดุ เหลือใช้จาก
ขยะ
จากขยะเนี่ยเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด
อืม อันนี้เป็นวันที่แปดธันวาคมนะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจก็ไปลงทะเบียนล่วงหน้า
ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ ต้องรีบลงทะเบียนค่ะล่วงห่น้าที่
ที หมายเลข
เอ่อเข้าไปในเว็บไซต์ของสำนักงานกปรนะคะหรือว่าจะโทรศัพท์มาที่
เอาเว็บไซต์ ค่ะ
ศูนย์ สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ และที่สำคัญคือการประกวดร้องเพลงนะคะจะมีประกวดร้องเพลงในวันที่หกและวันที่เก้า
อืม ค่ะ ค่ะ
ธันวาคมใครสนใจก็เข้าไปชมแล้วก็ไปเชียร์น้องๆเยาวชนของเราได้นะคะหรือว่าใครมีลูกมีหลาน
อืม ค่ะ ค่ะ
อายุ สิบสองถึงสิบแปด เนี่ยก็ส่งเข้ามาประกวดได้จัดเป็นทีมมานะคะนักร้องหนึ่งคนแล้วก็มีเอ่อส่วนประกอบมีรีวิวประกอบเพลงนะคะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ก็
รายละเอียด
ส่งใบสมัครไปดาวน์โหลดใบสมัครที่สำนักงานกปรหรือจะโทรมาสอบถามรายละเอียดได้เช่นกันค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็เข้าไปดูใน ดับเบิลยู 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 ดอท rdpb ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่า เฟซบุ๊ก ดอทคอม
ค่ะ
สแลช rdpb project หรือว่าจะโทรศัพท์ไปสอบถามก็ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ก็
ค่ะ
ได้หลายช่องทาง หรือว่าไปสมัครได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ในตอนท้ายรายการเราก็ยังมีของมาแจกให้เช่นเคยค่ะ
ค่ะ
สำหรับเดือนนี้เป็นหนังสือแบบอย่างและแนวทางเป็นคนดีและคนเก่ง
ค่ะ
เรียบเรียงโดย นายอำพลเสนานรงค์องคมนตรีนะคะ เพราะฉะนั้นท่านที่ต้องการอยากจะได้หนังสือดังกล่าวเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ง่ายๆเพียงเข้าไปลงทะเบียนขอรับหนังสือได้ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชานะคะ หรือว่าจะโทรศัพท์เข้ามาหน้าไมค์ตอนนี้ได้เลย ที่หมายเลข หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด
ค่ะ
หรือว่าดอกจันหนึ่งแปดศูนย์แปด ก็แจ้งความจำนงขอรับหนังสือได้เช่นเดียวกัน เรามีจำนวนจำกัดใช่ไหมคะคุณศศิพร
ค่ะใช่ค่ะเราเราแจกห้าสิบเล่มนะคะสำหรับผู้ส่งรายชื่อเข้ามาก่อนนะคะ
อืม ค่ะ นะคะ ก็เปิดรับจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะคัดเลือกผู้โชคดี
ใช่ค่ะ
ห้าสิบ ท่าน ทางสำนักงานกปล.ก็จะจัดส่งให้ถึงบ้านเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะติดตามรายการ
ค่ะหรือว่าใครที่เคยตอบคำถามแล้วยังไม่ได้เอกสารหรือยังไงก็สอบถามกลับเข้ามาได้นะคะเราก็ยินดีจัดส่งให้
อืม อ๋อ อ่าได้ค่ะ
ค่ะ
นะคะสอบถามเข้ามาทาง
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด หรือว่าดอกจันหนึ่งแปดศูนย์แปด หรือว่าสอบถามผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของรายการก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ติดตามรายการได้ใหม่ในวันพุธหน้านะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชาได้เป็นประจำทุกวันพุธ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีทางสถานีวิทยุจสร้อยสนับสนุนรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ